สวัสดีครับสำหรับในคอนเทนต์นี้เราจะมาเพิ่มจุด Vertex ให้กับเส้น Edge ที่อยู่ระหว่างจุด Vertex 2 จุดใน Blender 4.5 กันนะครับ เราก็จะเริ่มต้นจากคลิกเลือกที่โมเดลที่เราต้องการ กดแป้นแท็บเพื่อเข้าสู่ Edit Mode เลือก Select Mode เป็นแบบ Vertex คลิกเลือกจุด Vertex ที่ 1 กดแป้นชิปค้างไว้และคลิกเลือกไปที่จุด Vertex ที่ 2 ไปที่เมนู Edge จากนั้นเลือกไปที่คำสั่ง Subdivide ตอนนี้ก็จะเห็นว่าระหว่างจุด Vertex ทั้ง 2 ตัวที่เราได้เลือกไว้ ก็จะมีจุด Vertex เพิ่มขึ้นมา 1 จุดนะครับ ถ้าต้องการเพิ่มจุด Vertex ให้มีจำนวนที่เพิ่มขึ้น ก็สามารถไปกำหนดค่าในหน้าต่าง Subdivide ที่อยู่ที่มุมด้านล่างซ้ายของหน้าจอ คือตรงนี้นะครับ และเพิ่มตัวเลข number of cut ขึ้นตามความต้องการครับ เมื่อผมเพิ่มตัวเลข number of cut เป็น 3 จุด Vertex ที่อยู่ระหว่างจุด Vertex เดิมที่ได้เลือกไว้ก็จะเพิ่มเป็น 3 จุด เดี๋ยวจะลองไปทำอีกฝั่งหนึ่งดูนะครับ เลือกจุด Vertex จุดที่ 1 กดแป้นชิปค้างไว้เพื่อเลือกจุด Vertex จุดที่ 2 ไปที่เมนู Edge เลือกไปที่ Subdivide แล้วก็จะเพิ่มจำนวน number of cut เป็น 3 จุดเช่นเดียวกัน เราก็จะได้ลักษณะของจุด Vertex ที่ถูกแทรกลงไปในระหว่างจุด Vertex ที่เราได้เลือกไว้ ถ้าต้องการที่จะเชื่อมจุด Vertex ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ เช่นจากจุด Vertex ทางด้านนี้ กับจุด Vertex ทางด้านนี้เข้าด้วยกัน เพื่อให้มีเส้น Edge ปรากฏขึ้นมาเชื่อมระหว่างจุด Vertex ทั้ง 2 จุดก็สามารถทำได้โดยไปที่เมนู Vertex จากนั้นเลือกไปที่รายการ New Edge Face from Vertex ก็จะได้เส้น Edge เชื่อมระหว่างจุด Vertex ทั้ง 2 จุดปรากฏขึ้นมาแบบนี้นะครับ โอเคครับ ก็หวังว่าทั้งหมดนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่สนใจไม่มากก็น้อย ไว้ยังไงพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปสำหรับในครั้งนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ